สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็คือว่า น้ำได้ลงแล้วนะครับน้ำได้ลงแล้วนะครับเนี่ยดูจาก ผนังวัดนะครับผมน้ำได้ลงเยอะแล้วนะครับ แต่พี่ๆเรือโยงเรือลากจูงนะครับผม ที่เดินทางเข้าคลองกันมานะครับสำหรับวันนี้นะ ใช้ทั้งหมด4หัวลากนะครับผม ใช้ทั้งหมด4หัวลากนะครับแต่เพิ่มจำนวนโป๊ะนะครับคือพวกเนี้ย มาทั้งหมด อยู่ที่4โป๊ะนะครับ1กระเตงข้าง1คัดท้ายนะครับ B ทีมงาน BPP ที่เต็นท์ หรือทีมงานเพชรโสธรครับไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิด กล่าวผิดพลาดอะไรประการใดขออภัยด้วยนะครับใช่หรือเปล่านะครับว่า ใช่ทีมงานเพชรโสธรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน พี่ๆใช้ความเร็วแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้4โป๊ะจะเข้าแบบไหนนะครับทุกวันเราเคยจะเห็นแต่3โป๊ะแล้วก็5หัวลากวันนี้4โป๊ะ4หัวลากนะครับ1กระเตงข้างนะครับแล้วก็1คัดท้ายนะครับผม ขอโทษครับ มาแล้วนะครับพี่ๆมากันแล้วนะครับ มากันแล้วนะครับ เสียงก็หึมลั่นๆมาเลยนะครับวันนี้นะ พี่ๆมากันอีกครั้งนะครับ รู้สึกดีใจมากนะที่ได้เจอพวกพี่ๆทุกคน พี่ๆนะครับ ยกมือทักทายพี่ๆครับ เป็นไงเสียงเครื่องยนต์นะสี่หัวลากนะครับแต่ดูโป๊ะเลยดูโป๊ะ นี่ครับ ชัดเจนครับทีมงานเพชรโสธรครับ BPP Transport แน่นอนครับวันนี้ ทีมงานของลุงแสนเพชรโสธรนะครับ พวงแรกเลย ผ้าใบ BPP นะ มากันแล้วนะครับก็คือเลื่อนลั่นเลยนะวันนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูจำนวนโป๊ะนะครับวันนี้เข้ากัน4โป๊ะนะครับผม นี่โอ้โหแต่ความลั่นยังอยู่นะครับ วันนี้พี่ๆเข้ากันจำนวน4โป๊ะนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ ความกระหึ่มของเรือไม่ต้องพูดถึงนะครับวันนี้นะ
ขาวกตกตอา
นี่ครับ จำนวน4โป๊ะนะวันนี้นะครับ วันนี้เลยนะ4โป๊ะนะครับ ถือว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะครับวันนี้นะ พี่ๆมากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใกล้จะหมดฤดูหน้าน้ำหลากแล้วนะก็จะหาชมได้ยากแล้ว นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่ชัดเจนครับใช่ครับข้างหลังครับ เรือโตก ท้ายครับเป็นทีมงานของ ทีมงานเพชรโสธรจริงๆด้วยครับลุงแสนเพชรโสธรนะครับ 4โป๊ะด้วย <coughs>